ที่ผลงานของธกส.ค่ะธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะโชว์ผลงานในรอบครึ่งปีบัญชี 2565 ได้มีการเติมทุนไปแล้วนะคะมากกว่า 3 แสนล้านบาทค่ะแล้วก็มีการเปิดตัวธกส. A-Mobile Plus นะคะเป็นการยกระดับการทำธุรกรรมทางการเงินแบบครบวงจรค่ะใช้เทคโนโลยีใช้นวัตกรรมนี่คือการก้าวเข้าสู่ปีที่ 57เป็นการเพิ่มมาตรฐานนะคะในการดูแลพี่น้องเกษตรกรผ่านทางการปรับโครงสร้างหนี้เราไปติดตามเรื่องนี้ค่ะ
เปิดตัวไปเป็นที่เรียบร้อยกับธกส. A-Mobile Plus ธุรกรรมการเงินแบบครบวงจร โดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.โดยฟีเจอร์ใหม่ที่ง่ายสะดวกรวดเร็วกว่าเดิม ทั้งถอนโอนเติมจ่าย ซื้อสลากตรวจสลากธกส.การขอสินเชื่อ การตรวจสอบข้อมูลบัญชีเงินฝากเงินกู้ พร้อมเปิดตัวสลากดิจิทัลธกส.หน่วยละ 50 บาท วงเงินรวม 30,000 ล้านบาทลุ้นรางวัลใหญ่กว่า 5 ล้านบาท เปิดรับฝาก 17 พฤศจิกายนนี้ สำหรับครึ่งปีบัญชี 2565 ธกส.สนับสนุนสินเชื่อเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจภาคชนบทไปแล้ว 368,745 ล้านบาท เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ประกอบการภาคการเกษตร จากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ทั้งค่าปุ๋ย พลังงาน แรงงาน และข้อจำกัดในการขนส่งสินค้าเกษตร ผ่านมาตรการแบบครบวงจร ทั้งตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ในช่วงขาขึ้นออกไปให้นานที่สุดจูงใจให้ลูกค้าชำระหนี้ผ่านโครงการชำระดีมีคืน plus วงเงิน 3,000 ล้านบาท ไปถึงสิ้นปี 65 การดูแลภาระหนี้สินเดิม ผ่านการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ การไกล่เกลี่ยหนี้นอกระบบ และมาตรการจ่ายดอกตัดต้น ควบคู่การเพิ่มศักยภาพในการประกอบอาชีพ ตั้งเป้าลดสัดส่วนหนี้ต่อสินเชื่อเหลือ 7% ในช่วงสิ้นปีบัญชี และยังเป็นกลไกในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลผ่านมาตรการและโครงการสำคัญ ได้แก่โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลดภาระและแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนให้กับประชาชน ผ่านการจัดงานมหกรรมรวมใจแก้หนี้ มีหนี้ต้องแก้ไขเริ่มต้นใหม่อย่างยั่งยืน
คาดว่าภายในมีนา 2566 เราจะเข้าไปเติมในส่วนของแหล่งเงินทุนให้กับพี่น้องเกษตรกรไม่ต่ำกว่า 700,000 ล้าน สินเชื่อแปลงใหญ่ สินเชื่อเศรษฐกิจชุมชนสร้างไทย อัตราดอกเบี้ย 0.01 เสริมแกร่ง SME เกษตร โครงการสานฝันสร้างอาชีพ และนวัตกรรมดีมีเงินทุน เราก็ยังคงอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 4 ต่อปี โครงการที่เรียกว่าล้านละร้อย 0.01 โครงการปรับปรุงโครงสร้างหนี้อย่างยั่งยืน
ธกส.ยังคงขับเคลื่อนงานภายใต้หลักการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวมหรือ BCG โมเดล โดยจะทำโมเดลการจัดการออกแบบเชิงพื้นที่แก้หนี้แก้จน Design and Manage by Area เพื่อจัดการและแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคประชาชนอย่างตรงจุด